ฉันมีเพื่อนที่มีประสบการณ์ในการซื้อขายหุ้นผ่านวิกฤตทางการเงินมาหลายเหตุการณ์ ถือได้ว่าเป็นนักลงทุนมือเก่าที่มีความเก๋ามานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว และที่สำคัญคือเทคนิคที่ใช้มีแค่เพียง หนึ่ง indicator เท่านั้น ที่ช่วยเขาในการตัดสินใจซื้อขายหุ้น ภายในระยะเวลา หก เดือน ทุนของเขาก็พุ่งขึ้นมาเป็น สอง เท่า indicator ตัวนั้นคืออะไร เขาใช้แค่ MACD ที่เป็น indicator พื้นฐานแต่ทรงพลัง ที่นำพาให้เขาประสบความสำเร็จ MACD เป็น King of Indicator ผู้ใช้งาน MACD ส่วนใหญ่มองว่าเป็น indicator ทั่วไปใช้งานได้ง่าย แต่ที่จริงแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนทั่วไปใช้งาน MACD ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ทรงพลัง วันนี้ฉันจะมาแบ่งปันเทคนิคสำคัญของ MACD ให้กับทุกคนได้รู้จักและเข้าใจมากยิ่งขึ้น
Wow.
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อไพลิน MACD ใช้แบบนี้เทรดหุ้นเลี้ยงครอบครัว สบายสบาย เนื้อหาของวันนี้เราแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือ หก หลักการใช้ MACD หลักการการใช้งานของ MACD นะคะ สอง คือเทคนิคการแก้ไขพารามิเตอร์ตามสถาบัน สาม คือ MACD คู่กับ RSI เทคนิคการซื้อหุ้นที่จุดต่ำสุดในการลงทุนจริงๆนะคะ งั้นเรามาดูนะคะ หลักการการใช้งานของ MACD พิจารณาซื้อขายหุ้น ข้อที่หนึ่ง แท่ง MACD อยู่เหนือเกณฑ์ศูนย์ คือโมเมนตัมแข็งแกร่ง และโมเมนตัมจะอ่อนแอเมื่อ MACD อยู่ด้านล่าง แล้วก็เราไม่ควรซื้อหรือว่าถือหุ้น สอง MACD เคลื่อนที่ผ่านเกณฑ์ศูนย์ขึ้นด้านบนเป็น Golden Cross และเป็นสัญญาณซื้อที่ดี หากเส้นสัญญาณตัดขึ้นตอนอยู่ใกล้เกณฑ์ศูนย์นะคะ ก็คือง่ายๆเนาะนะราคานะคะ MACD มีการตัดขึ้นมาเกณฑ์ศูนย์นะคะ แล้วก็มี Golden Cross เกิดขึ้นด้วย ก็จะเป็นสัญญาณซื้อที่ดี สาม เส้นสัญญาณที่ตัดขึ้นแต่อยู่ใต้เส้นศูนย์ปล่อยขังเป็นการ rebound และราคาไหลลงต่อก็จะทำ lower low สี่ พิจารณาซื้อเมื่อเกิด divergence คือราคาทำ new low ต่อเนื่อง แต่ว่า MACD ไม่ทำ new low ห้า พิจารณาขายเมื่อเกิด divergence คือราคาทำ new high ต่อเนื่อง แต่ว่าย่อของ MACD ไม่ทำ new high หก พิจารณาขายในระยะสั้นเมื่อเกิด dead cross และเส้น signal ตัดลงตอนอยู่ใกล้เกณฑ์ศูนย์หากเส้น signal นะคะ rebound ขึ้นมาแล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์ศูนย์แล้วก็ลงต่อเป็นสัญญาณยืนยันการขายนะอันนี้คือ หก หลักการการใช้งานของ MACD นะคะ งั้นเรามาดูตัวอย่างกราฟต่อนะคะ อันนี้คือ MACD เนาะ เราจะเห็นได้ว่า MACD เขาก็จะมีสองเส้น เส้นสีแดง แล้วก็มีเส้นสีเหลือง แล้วก็มีเส้นเกณฑ์ศูนย์ เส้นสีแดงคือเส้น fast เส้นสีเหลืองคือเส้น slow นะคะ เส้นเกณฑ์ศูนย์ก็เอามาพิจารณาว่าหุ้นตัวนี้อยู่ในบริเวณที่แข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอ ถ้าแท่ง MACD อยู่เหนือเกณฑ์ศูนย์คือโมเมนตัมนะคะแข็งแกร่ง และถ้า MACD อยู่ใต้เส้นเกณฑ์ศูนย์ก็ถือว่าอยู่ในบริเวณที่อ่อนแอนะคะ อยู่ด้านล่างเนอะเราไม่ควรซื้อหรือว่าถือหุ้นนะก็ต้องมองว่าคือส่วนประกอบของ MACD นะคะ ง่ายๆเลยเนาะสองเส้นนะที่เป็นเส้น fast กับเส้น slow แล้วก็มีเส้นเกณฑ์ศูนย์เอาไว้พิจารณาความแข็งแกร่งของหุ้นนะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง เรามาดูข้อที่สอง MACD เคลื่อนที่ผ่านเกณฑ์ศูนย์ขึ้นด้านบนเป็นแล้วก็เป็น golden cross นะคะ และก็จะเป็นสัญญาณซื้อที่ดี หากเส้น signal ตัดขึ้นตอนใกล้เกณฑ์ศูนย์เรามาดูนะคะ เช่นจุดนี้เนาะนะเป็นยังไงก็ต้องมองว่ามี golden cross เกิดขึ้น แล้วก็อยู่เหนือเกณฑ์ศูนย์ถูกไหมคะนะก็ต้องมองว่านอกจากอยู่เหนือเกณฑ์ศูนย์ละยังอยู่ใกล้ๆเกณฑ์ศูนย์ด้วย แสดงว่าเป็นจุดที่หุ้นตัวนี้เริ่มแข็งแกร่งขึ้นงั้นเรามาดูจุดนี้เนาะ อันนี้ก็คือ golden cross เกิดขึ้น แล้วก็ราคาอยู่เหนือเกณฑ์ศูนย์ด้วยนะคะ อันนี้คือเทคนิคการใช้งานที่สองนะคะ MACD เคลื่อนที่ผ่านเกณฑ์ศูนย์ไปแล้ว แล้วก็มี golden cross เกิดขึ้น ก็จะเป็นสัญญาณซื้อที่ดีค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สาม เส้นสัญญาณที่ตัดขึ้นแต่อยู่ใต้เกณฑ์ศูนย์นะคะ ส่วนใหญ่เนาะปล่อยครั้งที่เป็นการ rebound เท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคาก็จะมีโอกาสลงต่อทำ lower low เช่นตรงนี้นะคะ macd MACD นะคะ มีการตัดขึ้นเนาะแต่เขาอยู่ใต้เส้นเกณฑ์ศูนย์หลังจากนี้นะคะ ราคาก็ไม่ขึ้นเลยเนาะ ตรงนี้ก็มีการตัดขึ้นเหมือนกันถูกไหม เส้น fast มีการตัดขึ้นเส้น slow ขึ้นไปนะคะ golden cross แต่ใต้เกณฑ์ศูนย์จุดนี้ก็ต้องมองว่าเขาก็แค่เป็นการ rebound เท่านั้นค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อที่สี่นะคะ พิจารณาซื้อเมื่อเกิด divergence คือราคาทำ new low ต่อเนื่องนะ แต่ว่า MACD ไม่ทำ new low เช่นตรงนี้นะคะ ราคาทำ new low นะคะ lower low แต่ว่า MACD MACD เป็นไงบ้างคะ มีการยกขึ้นมา อันนี้เรียกว่า bullish divergence ก็ต้องมองว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ต่อมาเราจะมาดูสำหรับข้อที่ห้าเนอะพิจารณาขายเมื่อเกิด divergence ก็คือราคาทำ high higher high นะ ตรงนี้จุด high ตรงนี้จุด high ตรงนี้ higher high แต่ว่า MACD นะคะ lower high อันนี้เรียกว่า bearish divergence หลังจากที่เขามี bearish divergence นะคะ ก็ต้องมองว่าโอกาสที่หุ้นตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นขาลง ก็จะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่หก พิจารณาขายในระยะสั้นเมื่อเกิด dead cross แล้วก็เส้นสัญญาณนะคะ ตัดลงตอนอยู่ใกล้เกณฑ์ศูนย์หากเส้นสัญญาณนะคะ rebound ขึ้นมาไม่ผ่านเกณฑ์ศูนย์นะคะ แล้วก็ลงต่อก็จะเป็นสัญญาณที่ยืนยันการขาย เช่น ตรงนี้นะคะเป็น dead cross ใกล้เกณฑ์ศูนย์ถูกไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นมี golden cross มี rebound ขึ้นมาหน่อยนึง แต่พอไม่ผ่านเกณฑ์ศูนย์แล้วก็มี dead cross เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะนี่แหละเป็นสัญญาณยืนยันการขาย ก็คือเป็นสัญญาณที่ให้เราขายนะคะ อันนี้คือทั้งหมดเป็น หก ข้อเนาะนะคะหลักการการใช้งานของ MACD นะคะสำหรับคนที่ฟังรายการของไพลินแล้วคิดว่าชอบนะคะ ก็พิมพ์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ให้ไพลินด้วยนะคะ เข้าใจนะคะก็พิมพ์ สองสองสอง ด้วย หรือว่ามีคำทำอะไรนะคะ ก็พิมพ์ทำไว้เหมือนได้เหมือนกันค่ะ งั้นเรามาดูนะคะ เทคนิคการแก้ไขพารามิเตอร์สำหรับ MACD ตามสถาบันต้องบอกว่าสถาบันนะคะ เขาก็จะมีพารามิเตอร์พิเศษของเขานะคะสำหรับวันนี้ไพลินจะเปิดเผยนะคะพารามิเตอร์นี้ให้ทุกคนนะคะนะคือฟรีนะคะ คือแชร์ให้ทุกคนเลยนะคะนะถ้าสำหรับทุกคนที่อยากจะรู้พารามิเตอร์นี้ทำไงดี พิมพ์แปดแปดแปดให้ไพลินหน่อยนะคะนะถ้าทุกคนพิมพ์เยอะก็แสดงว่าทุกคนอยากจะเรียนนะคะ เรามาดูนะคะพารามิเตอร์นะคะสำหรับ MACD ของสถาบันนะคะ ที่เขาใช้กันคือ ห้า สามสิบสี่ กับ ห้า เรามาดูอันนี้คือ MACD ที่พาริมีการปรับพารามิเตอร์แล้ว เราจะเห็นได้ว่าสัญญาณของเขาจะเร็วขึ้นถูกไหมคะ เวลาที่สัญญาณของเขาเร็วขึ้น เราก็จะเห็นได้ว่า จุดที่เขาให้เราเข้าซื้อ เขาจะช่วยเราหาจุดซื้อหลายจุดมา เช่น ตอนที่ MACD อยู่เหนือเกณฑ์ศูนย์เกิด Golden Cross ซื้อไหม ซื้อค่ะ ตรงนี้ก็มี Golden Cross ก็ซื้อถูกไหม ที่นี่ก็มี Golden Cross ก็มีเป็นสัญญาณซื้อ ตรงนี้ก็มี Golden Cross อีกรอบหนึ่ง ก็ต้องมองว่าหลังจากที่เรามีการปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์นะคะ ก็ต้องมองว่าสัญญาณซื้อของเขาจะเร็วขึ้น เวลาที่ MACD อยู่เหนือเกณฑ์ศูนย์อยู่ในบริเวณที่แข็งแกร่ง มี Golden Cross เกิดขึ้น ก็จะเป็นสัญญาณที่เราสามารถเข้าซื้อได้นะคะ ต่อมาเรามาดู MACD คู่กับ RSI นะคะ มาดูเนาะ เวลาที่เราจะหาจุดต่ำสุดมาซื้อหุ้น เมื่อกี้เราบอกว่าเอ๊ะ MACD เรามีการปรับพารามิเตอร์แล้ว ก็จะทำให้จังหวะซื้อของเขาเร็วขึ้น แต่ตรงนี้ถ้าเราคู่กับ RSI ก็จะทำให้เวลาที่เราซื้อหุ้นที่จุดต่ำทำให้ความแม่นยำของเราสูงขึ้น ตัวอย่างกราฟนะคะ ที่นี่เนาะ MACD Golden Cross RSI Golden Cross ด้วย จุดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดซื้อที่ซื้อที่ราคาที่ค่อนข้างต่ำมากเลย หลังจากที่เราซื้อเสร็จละ ราคาก็ถือว่าขึ้นมาต่อเนื่องขึ้นทันทีเลย ถ้าเราซื้อตรงนี้เราก็กำไรเยอะมากค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างกราฟตรงนี้ก็เหมือนกัน ก่อนหน้านี้คือราคาลงต่อเนื่องเลยลงมาเรื่อยๆเนาะ MACD Golden Cross rsi Golden Cross Double Confirm ซื้อที่จุดต่ำพอซื้อเสร็จราคาก็ขึ้นเลยนะคะ ต้องบอกว่าเทคนิคที่พารินสอนในวันนี้นะคะพารินคิดว่าก็ช่วยเราได้เยอะนะคะ เลยสำหรับทุกคนที่ฟังแล้วชอบนะคะ อย่าลืมเนาะช่วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะคะ งั้นเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ